แต่เอาไม้พี่โจมอยาก อ๋อไม่มือไปดิ อยู่นี่แหละอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว นัดน้ำด้วยนะ
โอเค โอเคแนวโน้มของเขาเหรอคะน่าจะจะจะไปไกลค่ะ เพราะตอนนี้มีพ่อค้าที่มาติดต่อเหมือนร้านอาหารระดับโรงแรมระดับ อ่าโรงแรมร้านอาหารในจังหวัดตรังเขามีบ้างค่ะ
สร้างรายได้ให้เราต่ออาทิตย์นี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ก็หลักหมื่นอยู่ค่ะ
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีในช่วง
ค่ะดีมากค่ะ
ช่วงโควิด
ค่ะ ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาประมาณสามถึงสี่เดือนค่ะ แล้วตอนนี้เขามีการแปรรูปเป็นผัดไทยน้ำราดที่มีหอย สีทองมามามาแปรรูปด้วยค่ะ แล้วทีนี้จะมีตลาดที่ส่งส่งในในบ้านเราอะค่ะก็คือทำเป็นแพ็คบ้างผลิตเป็นอาหารสำเร็จรูปประมาณนี้ค่ะ
ก็คือคนที่ซื้อหอยของเราไปเราก็รับซื้อคืน
ใช่ค่ะ
รับซื้อคืนในราคากิโลละตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ร้อยยี่สิบอะค่ะมันแล้วแต่ไซส์ไปถึงห้าร้อยก็มีค่ะ